ละครโลกหมุนรอบเธอต้องแสดงตั้งแต่เด็กจนโต กับการก้าวผ่านวัยของสามพระนางเจมส์จิรายุ โบเมลดา และไอซ์พาริสล่าสุดพระเอกเจมส์จิรายุมีฉากเด็ดมาขายด้วยค่ะ พระเอกเจมส์จิรายุขึ้นชื่อเรื่องงานเต้นได้ทุกท่วงท่า แต่ครั้งนี้ฉีกกฎเปิดโลกใหม่กับโจทย์เต้นเซ็กซี่ขยี้ใจ เมื่อมานะต้อง up level งานเอวหวาน เพื่อเอาใจลูกค้าสาวๆ ก่อนถ่ายหนุ่มเจมส์เขินหนักมาก แต่โชว์สปิริตเขย่าขาซ้อมท่ากับพี่ๆนักเต้นเต็มที่ มีดีเจมะตูมส่งเสียงกรี๊ดลั่นลีลาหนุ่มเจมส์จะดีขนาดไหน รอใจสั่นกันได้กับอีกหนึ่งการเติบโตของมานะในโลกหมุนรอบเธอค่ะ
เด็กคนนี้ตูมให้เป็นพนักงานดีเด่นแห่งปี เพราะว่าไม่ได้ภูมิใจในตัวมานะนะ ภูมิใจในตัวเจมส์จิ เพราะว่าเห็นน้องซ้อมแบบเบื้องหลังคือแบบ คือน้องตั้งใจมาก เต้นคือเต้นเหมือนเป็นนักเต้นจริง ๆ อ่ะ ดี
เดี๋ยวคนเขาก็คาดหวังเลยว่าไม่มีอะไรเงี้ย
ซ้อมเยอะมาก ให้ท่านผู้ชมดูน้ำจิ้มสักนิดหนึ่งเอาตรงนี้เลยเหรอนิดหนึ่งห้าหกเจ็ด พอแล้ว
คือจริงๆโชว์แบบมันมีหลายๆอันอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบเราก็เริ่มเก่งมากๆแล้วประมาณหนึ่งใช้เวลาซ้อมเตรียมตัวถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากฝากติดตามด้วยนะครับ